แค่หนึ่งเทคนิคง่ายๆ ก็เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มได้โดยไม่ต้องจ่ายสักบาท สวัสดีค่ะพบกับ Udy ETM นะวันนี้จะมาแชร์เคล็ดลับดีๆ ตั้งใจฟังนะคะ เป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม ยังไงยังไงก็ต้องใช้เงิน แต่ Udy จะมาบอกเคล็ดลับ ว่าทำยังไง ถึงไม่ต้องสตาร์ทด้วยการจ่ายเงิน เทคนิคที่ว่านี้นะมันง่ายมากและมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าตั้งใจนะคะ เทคนิคนั้นก็คือ การลงทะเบียนสมัครค่ะ แค่ลงทะเบียนสมัครแค่นี้เหรอคะคุณดี้โอ้โห ถ้าบอกแค่นี้ แล้วจะเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มได้ยังไง นั่นน่ะสินะ แค่ลงทะเบียนสมัครมันจะเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มได้ยังไงอะใช่ไหมมันจะต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่นอน แต่ว่าไม่ดราม่านะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มาปอกลอกหลอกหลอนกัน ในที่นี้มันก็จะมีวิธีการที่เมื่อสมัครเข้ามาแล้วเนี่ย จะมีวิธีการเล็กๆน้อยๆเพื่อให้คุณเนี่ยได้เป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม โดยที่คุณไม่ต้องลงทุนควักควักเงินจากกระเป๋าเองอะสนใจได้ใช่ไหมตั้งใจฟังนะคะแน่นอนนะวันนี้ไม่มาปิดบังแน่นอนแล้วก็ใน อี ทเวนตี้โฟร์ มอล ดอท คอม ของเราก็ไม่ได้มาปิดบังด้วย อันนี้เราเปิดเผยกันอย่างโจ๋งครึ่มโจ่งแจ้งเราจะมาบอกกันหมดเลยนะคะว่าทำยังไงมันถึงจะเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มได้ และจะแน่นอนไม่ต้องจ่ายตังค์ถูกป่ะแล้วจะเอาตังค์นี้มาจากไหนนั่นสิใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ไม่มีความไม่เป็นความลับคุณคิดดูสิค่าแพลตฟอร์มเนี่ยนะค่าลิขสิทธิ์มันตั้งแต่เริ่มตั้งแต่หกร้อยบาท แล้วก็มาปีนี้ หกพัน บาท แล้วก็ไปปีหน้าเมษาจะสตาร์ท หกหมื่น บาททนถ้าให้คุณเลือก คุณจะเลือกซื้อลิขสิทธิ์ตอนที่มันราคาเท่าไหร่ ตอบเลยตอบเลยประเด็นคือว่ามันไม่ได้อยู่ที่ราคานะทุกคนไม่ว่าจะเป็นหกร้อย หกพันหรือหกหมื่นก็แล้วแต่เนี่ยประเด็นมันอยู่ที่ว่าแล้วเราจะเอาเงินจะทำตังค์จะเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อลิขสิทธิ์นะอย่างที่จั่วหัวไว้เนี่ยว่าโอ้เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มได้เลยโดยไม่ใช้เงินสักบาทหนึ่งอ่ะไม่ต้องใช้เงินตัวเอง แต่แพลตฟอร์มนี้คุณเข้ามาปั๊บเนี่ยเรามีวิธีการที่จะให้คุณเนี่ยทำเงิน แพลตฟอร์มนี้มันดีงามตรงที่ว่าไม่ได้เอาเงินของคุณ แต่ มันเป็นแพลตฟอร์มที่ให้คุณเข้ามาเพื่อจะสร้างเงิน สร้างอาชีพสร้างรายได้นะแล้วเอารายได้ตรงนั้น จ่ายค่าแพลตฟอร์ม ยังมีอะไรอีกมากมายในแพลตฟอร์มนี้ สิ่งที่คุณก้าวข้ามไม่ได้ก็คือว่าอย่ากลัวไปหมดทุกเรื่องทุกราวจนไม่กล้าที่จะลงทะเบียนสมัครอะไรนะคะเพราะฉะนั้นแค่ลงทะเบียนไม่ไม่ทำให้ใครแบบว่าต้องเสียเงินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นหนทางในการที่จะนำคุณเนี่ยไปสู่การสร้างอาชีพสร้างเงิน สร้างรายได้ ให้กับคุณด้วย ให้คุณก้าวไปในสิ่งที่คุณไม่เคยเรียนรู้นะกับ อี ทเวนตี้โฟร์ มอล ดอท คอม วันนี้นะฟังคลิปนี้เสร็จคุณเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มได้ง่ายๆแน่นอนโดยไม่ต้องควักตังค์นะกดลงทะเบียนแล้วเดี๋ยวก็ไปฟังกันต่อว่าวิธีการจะต้องทำอย่างไร แต่เข้ามาต้อง active นะคะจะมานั่งเฉยๆอยู่ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นกดลงทะเบียนสมัครก่อนนะคะก่อนที่ราคาจะ up ไปถึง หกหมื่น ค่ะ